กอด กอดดูครับดูครับยังไม่ยังไม่เป็นเท่าไหร่นะครับกอด กอด ต้องรอชมตอน เริ่มนี่ครับเริ่มอ่อนนะครับกอดกอดกอด กอด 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 กอดดีดีกอดดีดี กอด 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 กอดเอ้ กอด สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กำลังฝึกคำหมื่นนะครับกำลังฝึกคำหมื่น กอดคนนะครับ นี่ก็กำลังเริ่มฝึกได้ประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ เราก็จะมี นี่คืออาจารย์เขาครับอาจารย์เขาก็คือแตงโมนะครับถ้าเขาทำได้เราก็จะให้เขากินนะครับเออจำ จำ ตอนนี้ก็ยัง ไม่เต็มร้อยครับยังได้อยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ยังกอดไม่ได้ครับยังไม่รู้จักกอดนะครับต้องประคองไว้ก่อนนะครับกอดกอด ตอนเดี๋ยวเราจะค่อยค่อยปล่อยมือครับกอดกอด กอด กอดเออกอดเออจำ จำจำจำกอด กอดได้แล้วครับได้แล้วครับกอดกอด กอด กอด กอดกอด เอ๊ะจับกอดเอ๊ะได้เดี๋ยวครับเราต้องให้ระวังนะครับ เอ๊ะ นี่ครับ โอ้ย นี่คือการฝึกช้างนะครับผมส่วน นี่คือเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังก่อนที่เขาจะจะเป็นหลายๆท่านะครับต้องมี กล้วยหรือแตง หรือกล้วย กล้วยแตงอ้อยแตงโมอะไรก็ได้ครับที่สามารถช้างกินได้แล้วก็เวลาทำ ทำได้แล้วเขาก็จะ ให้อาหารช้างกินเวลาทำได้นะครับ ส่วนน้อยที่จะมีเบื้องหลังการฝึกช้างแต่ละท่าแต่ละท่ามาให้ชมนะครับนี้เรา เป็นช่องแรกเลยนะครับที่จะโชว์นะครับจัด สืบทอด ในวิชาการ ฝึกช้างนะครับ ฝึกช้างช่วงฝึกนี้เราจะไม่มี ตะขอไม่มีมีดนะครับเพราะว่าบางบางเชือกถ้ามีตะขอมีมีดมี ไม้เรียวหรืออะไรอย่างนี้จะไม่ทำนะครับจะกลัวนะครับ เวลากลัวเราจะทำอะไรไม่ถูกนะครับเราก็ต้องมี เป็นของกินเขานะครับ แบบนี้ครับ เขาจึงจะ ยอมฟังเรานะครับยอมฟังตามตามตามคำสั่งเรานะครับเดี๋ยวรอรออีกครั้งครับ มากอด กอด กอด ยัง ยังยังสับสนนะครับยังสับสนใน
ยัง
ท่า ยกงวงท่ายิ้มนะครับยังยังสับสนนะครับต้องหลอกล่อนะครับเป็นช้างที่เขาบอกกันครับเป็นช้างที่จับงวง ยากมากครับกอด กอด กอดดูครับดูครับยังไม่ยังไม่เป็นเท่าไหร่นะครับกอด กอด ต้องรอชมตอน เริ่มนี่ครับเริ่มอ่อนนะครับกอดกอดกอด กอด กอด กอดเอ๊ะกอด กอดเอ๊ะ กอดไว้กอด กอด ตอนนี้กำลังได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่า เพิ่งฝึกไปไม่ ไม่ถึงชั่วโมงครับสามสิบนาทีดูแขนครับ ถลอกหมดแล้วครับนี่ ประคองเล่นกับงวงช้างเล่นกับงวงคำหมื่นครับ ถูไปถูมาก็ แดงนะครับถลอกหมดแล้วครับนี่ ทำไงได้ครับ ใจรักนะครับ เราอยากให้เขาเป็นท่านี้ครับอยากเวลา มี เอฟ ซี มาถ่ายรูปอยากให้เขา กอดได้นะครับมีหลายท่าให้ เอฟ ซี ได้ประทับใจนะครับ นี่ก็ เป็นท่าที่ไม่หนักไม่หนาครับเพราะช้างเราทำได้ครับไม่ได้ยก แข้งยกขาอะไรมากมายครับ กอดกอด กอด กอดเออกอดเออ เออเวลาทำอะไรก็บอก ตบ เบาๆนะครับเออเออจำกอด กอดดิ กอด ดูด้านหลังครับดูงวงเขา กอดกอด กอดกอดเอ้ยกอด เริ่มเป็นแล้วครับกอดกอด กอด เริ่มได้แล้วครับกอดกอดไม่เอากอด กอดดิเอ้ยกอด กอด กอด สงสัยหิวครับ ทำได้แล้วไม่ได้กินนะครับผมกอด กอดเอ้ยจำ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  ยังไม่รู้จัก เอางวงมากอดเราเองนะครับต้องให้เราประคองก่อนนะครับช่วงนี้เพราะว่ายัง ยังได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับยังไม่เต็มร้อยครับ ประมาณสามวันถึงสี่วันครับ ได้เลยครับ มากอดถอยถอยเป็น มา มากอดกอด กอด ไม่เอากอดน้ำลง เหนื่อยครับเล่นกับแรงช้างใครบอกว่าครับ แรงช้างไม่ใช่น้อยๆนะครับกอด กอดกอด กอด กอดเออกอดเออเออกอดกอดนะกอดเออกอดกอด กอดกอดทำให้ดีทำให้ไวเดี๋ยวจะได้กินแตงโมหวานๆ กอดกอด กอด เริ่มเลยครับเริ่มอ่อนแล้วครับกอดกอด กอด เออกอดเออกอด กอดเออกอด กอด กอดดีๆ กอดเอ้ยกอด กอด กอดแน่แน่กอด หนูดุน เอ้ยกอดเอ้ยกอด กอดดีๆกอด ได้เลยครับกอด กอดดิดิแน่กอด กอดกันกอด กอด กอดดิกอด กอด งวงเขาสั่นมันครับคุณ กอด กอดดิดิสูงกอดสูง ถ้าเขาทำกอดแน่นๆได้แล้ว ผมจะให้เขายกคนโต้งลอยเลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ความฝันนะครับ เขาจะให้ ผมให้เขากอดแน่นๆพอเขากอดแน่นเป็นแล้วก็จะให้ ยก ยกผมนี่แหละครับขึ้นข้างบน จะทำได้หรือเปล่าก็รอติดตามครับแต่ตอนนี้ เอา ขั้นพื้นฐานไปก่อนครับกอดให้กอดแค่นี้ยังยังทำไม่ได้เลยครับคุยโม้ไปก่อนแล้วครับ กอด กอด เออกอดเออกอดแน่กอดดีดีเออกอดดี กอด กอดกอดดีดี กอดดีดีกอด เออจำ จำ จำเออจำ ดูแขนดูครับผม แดงหมดแล้วครับ ตรงนี้ก็จะหยาบๆนะครับทำให้ถูกผิวตัวเราก็ถลอกได้นะครับ เราฝึกช้างเราจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ ไม่ต่อเนื่องนะครับเราจะให้เขาผ่อนคลายบ้างนะครับเพื่อเป็นการ ผ่อนคลายนะครับจะไม่ได้ให้เกร็งตลอดนะครับ จะให้เขาเดินเล่นเดินอะไรสักพักแล้วค่อยมากลับมาฝึกใหม่นะครับ เพราะอีกอย่างควานก็เหนื่อยด้วยครับ ให้เขาผ่อนคลาย เดินกลับไปแล้วเดินแล้วก็มาฝึกใหม่นะครับ แค่นี้ก็ถือว่า พอพอเข้าใจครับพอรู้ภาษาเราแล้วนะครับ มาเรามาลองดูอีกครั้งนะครับ กอดเอ้ยกอด กอด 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 กอดไหมกอด กอดไหม กอด กอดดิ กอด เป็นช้างที่หวง หวงงวงด้วยนะครับจับงวงจับมือไม่ค่อยได้นะครับก็เลยต้อง ต้องออกกำลังนิดหนึ่งนะครับกอด พยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับความพยายามอยู่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะครับ สู้นะครับ สู้เพื่อ อยากให้เขาทำได้นะครับ จำเออจำ กอดกอด กอด กอดดิกอด มาเลยครับกอดกอด กอด สูงกอด สูงแน่สูง กอดสูง กอดดิ กอดแน่น กอดสูง กอด ลืมแล้วครับ ก็รอ รอชมไปเรื่อยนะครับว่า จะทำได้หรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ ต้อง ฝึกกันอีกยาวนานนะครับ วันสองวันนู่นแหละครับผมกว่าจะได้กว่าจะเข้าที่เข้าทางได้ครับเพราะว่าการฝึกช้างแต่ละท่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ พี เอฟ ซี ลองมายกงวงดูไหมครับนี่ หนักนะครับดู ไม่ใช่เบาๆเลยนะครับนี่ หนักมากครับถ้าเป็นช้างเล็กๆพอทนนะครับอันนี้หนักจริงๆครับเขาไม่เขาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ได้ช่วยเราเลยนะครับคือเขาอ่อนงวงเขาอ่อนเลยนะครับตอนนี้ หนักจริงๆครับหนักจริงๆ กด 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 กดเอ้ยกด กดดีๆแน่แน่ยกกด กด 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 อ่อนแล้วครับนี่ไม่ยอมทำอะไรครับ อ่อนแล้วครับนี่ กดดีๆ ขี้เกียจแล้วนี่กด กด ตั้งใจหน่อยเพื่อของหวานเราจะได้กินของอร่อย กด กด ครับผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้ก็เป็น คลิปแรกที่ฝึกช้างนะครับและก็เป็นวันแรกที่ฝึกช้างให้กอดควานนะครับให้กอดคนนะครับ ก็รอดู คลิปต่อไปนะครับว่าจะ มีความคืบหน้าอย่างใดนะครับผม เพราะผมตั้งใจอะไรไว้แล้วผมก็ต้องทำให้สำเร็จนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากช่องพังคำหมื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ครับ